ธารณะต่างๆต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษนะคะ
หลังจากออกจากบ้านแล้วต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวจริงๆนะคะไม่นั้นก็อาจจะเกิดขึ้นเหมือนกับผู้เสียหายที่จังหวัดอุดรธานีนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้อย่างชัดเจนนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะภาพวินาทีที่คนร้ายกำลังกระชากสร้อยคอทองคำหนัก3 บาทไปจากคอของนายสุทธิศักดิ์สายเชื่อ
ค่ะ
ผู้จัดการการตลาดของบริษัท TPI คอนกรีตจำกัดนะคะที่กำลังจะไขกุญแจเปิดประตูรถยนต์โดยคนร้ายมีรูปร่างผอมสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวกางเกงขายาวขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อสีแดงแบบผู้หญิงนะคะในสภาพเก่ามาเพียงคนเดียวค่ะก่อเหตุกระชากสร้อยคอผู้เสียหายจนขาดแล้วก็เร่งเครื่องยนต์หลบหนีไปโดยเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณถนนอดุลยเดชซอย
ค่ะ
2 เขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
นายสุทธิศักดิ์ผู้เสียหายให้การเขาว่ามาตรวจงานก่อสร้างที่โกดังแถวนี้แหละค่ะแล้วก็กำลังจะขึ้นรถกลับแต่ว่าในจังหวะนั้นเนี่ยคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบพร้อมกับกระชากสร้อยคอทองคำหนัก3
ค่ะ
บาทจนขาดแล้วก็หลบหนีไปอย่างรวดเร็วแม้ว่าตัวเขาพยายามที่จะวิ่งตามคนร้ายไปแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เบื้องต้นนะคะตำรวจก็เชื่อนะคะว่าคนร้ายน่าจะเห็นผู้ตายสวมใส่สร้อยคอทองคำเส้นใหญ่แล้วก็น่าจะอยู่ในบริเวณนั้นก่อนหน้านี้ โดยเมื่อเห็นผู้เสียหายเดินออกมาจึงขี่รถจักรยานลงมือก่อเหตุถือว่าเป็นภัยใกล้ตัวนะคะที่เราต้องนำมาเตือนภัยคุณผู้ชมสำหรับคนที่ชอบสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าก็ต้องระมัดระวังอยู่เสมอค่ะ
เป็นอีกหนึ่งภัยใกล้ตัวนะคะที่เชื่อว่าหลายๆคนเองเนี่ยก็อาจจะได้ยินข่าวนี้มาบ้างไม่ใช่เฉพาะแค่สร้อยคอทองคำเท่านั้นนะคะโทรศัพท์มือถือกระเป๋าอะไรก็ดีนะคะเป็นของมีค่าทั้งหมดตรงนี้ต้องเฝ้าระวังมากเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ปิดท้าย